แย่จังเลยเนาะ ที่มึงต้องโดนไล่ออกแบบนี้ เสียดายจัง
ธิดา เธอต้องการอะไรอีก
การย้ายโรงเรียนนะมันมีอยู่สองแบบ แบบที่ย้ายเองโดยสมัครใจ กับแบบที่ต้องย้าย ทั้งที่ไม่อยาก ถ้าตอนนั้นนะมึงตัดสินใจที่จะย้ายเร็วกว่านี้ มันก็ไม่เกิดเรื่องแบบนี้ปะ เออแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่กูอยากรู้มาก กูอยากรู้จังว่านาทีจะรู้สึกยังไงอะ ที่ต้องเจ็บตัวจนว่ายน้ำต่อไม่ได้แล้วอะ
ธิดา เธอสะใจมากไหมที่ได้ทำลายชีวิตคนอื่น
นี่ ทำไมมึงพูดเหมือนกูเป็นคนผิดอ่ะ ทั้งทั้งที่นาทีเจ็บตัวแบบเนี้ย ก็เพราะว่ามึงนะ เขาต้องเป็นแบบเนี้ย ก็เพราะว่าต้องปิดบังความจริงที่มึงไปเอาไว้ไง มึงต้องรู้สึกผิดดิ รู้ตัวเปล่า
เธอคิดว่าเธอจะเรียนอยู่ที่นี่ได้อีกนานแค่ไหนล่ะ
ก็นานกว่ามึงละกัน
ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามที่เธอหวังทั้งหมดหรอกนะ
อืม อ๋อมันเป็นอย่างนั้นนี่เอง
ทำไมในหัวเธอถึงมีแต่ความเกลียดอ่ะ นี่เธอไม่เหนื่อยบ้างหรอ
ก็ดีกว่ามีแต่ขี้เลื่อยแบบมึงละกัน โอ้โห อย่าทำเป็นปากเก่งหน่อยเลยนะ มึงคิดว่ากูจะจบเห่ไปแล้วดิ แต่ขอโทษนะ คนที่จบเห่คือมึง กูจะคอยดูละกัน ว่าถึงเวลานั้นน่ะ มึงยังจะทำหน้าอวดดีอย่างนี้อยู่หรือเปล่า
ลูกจ๊ะ
แม่คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
เออหนูขอตัวก่อนนะคะ
แม่คงตกใจแย่เลยนะคะที่โดนเรียกมาโรงเรียนแบบนี้
ก็นิดหน่อยจ้ะลูก แต่ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเรากลับไปคุยกันต่อที่บ้าน ตอนนี้กลับไปเรียนก่อนนะลูกนะ
ค่ะแม่